คืนนี้ขอนอนด้วยกันนะเป็นแฟนกันเขาต้องนอนด้วยกันนะครับ
มันไม่ได้ไม่นอนก็ได้
ไม่นอนไม่ไม่ให้เขานอนที่ไหนอะ
โอ้ยจะบ้าตาย
บรรยากาศดีมาก
เยอะ
สวยมากเลยอะ
เขาอะ
เธออะ
หยุดน่ารักได้ไหมเกิร์ลหัวใจฉันทนไม่ไหว
โอเคครับท่านผู้ชม ผมก็ขอตัวไปนอนกับแฟนก่อนนะครับ สวัสดีครับพบกับช่องแล้วหลาวสวัสดีทุกคู่ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมมาทำตามที่ทุกคนคอมเมนต์บอกมาแล้วว่าอยากให้เป็นแฟนกับพี่มินนี่หนึ่งวันนะครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพี่มินก่อนโอเคป่ะ
ก็ได้ค่ะเพราะว่า เอฟ ซี ขอมาเราก็จัดไปเลยค่ะ
นะครับก็อยากเป็นแฟนมากๆเลยเอาจริงๆอ่ะ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมอยู่อำเภอเขาค้อนะครับผมก็วันนี้มาเที่ยวมีพี่ปาล์มมีพี่ดิวแล้วก็บุ๊กบักแล้วก็พี่เบบี้ไมล์นะครับมาเที่ยวกันหกคนนะครับวันแรกที่เราพักกันเป็นบ้านต้นไม้นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะเดินทางไปที่พักต่อไปอีกนะครับแล้ว
เขา
บนเขาแล้วพิเศษก็คือเราจะทำตัวเป็น
แฟนกันหนึ่งวัน
แบบพิเศษเลยแล้วมาดูกันว่าแฟนกันเราสองคนจะเป็นไงไปดูในคลิปครับผม ที่รักทำอะไรเหรอคะอ๋อเก็บดอกบัว
ไม่ใช่ดอกบัวอะไรอะไรแล้วหมากบัว
ฮะ
หมากบัว
ที่รักหิวเหรอครับ
ไม่ต้องพูดหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ขนาดนั้นก็ได้มัน
เป็นแฟนกันก็ต้องพูดหวานเจี๊ยบสิ
ไม่ได้เป็นธรรมชาติบ้าง
โอเคโอเค ตามแฟนดีกว่ามีแฟนแล้วตามแฟนดีกว่า
มีให้พี่ไกด์ด้วยนะคะ
เก็บไว้กินขนมนะ
ขอบคุณค่ะหรือยัง
น่ารัก
ขอบคุณค่ะหรือยัง
น่ารักไปตุ้ม
เอ้ยน่าดู
นี่ชื่อเขียวเองนะคะชื่อเขียวเองนะคะ
ชื่อเขียวเองนะคะ
จำพี่เขียวได้ไหมเนี่ย
พี่เขียวพี่เขียว
เฮ้ยนี่ช่องอะไรอะครับ
ทำไมต้องบอกครับไอ้
เฮ้ยทำไมคุณพูดไม่เพราะไพเราะสนอหูสนอหูเลยอ่ะแล้วผมแบบถามคุณดีๆแล้วคุณมาทำอย่างเงี้ยผมมันไม่ได้นะครับคุณ
โอ้ขอโทษครับ
โอเคดีมาก
ผมชื่อช่องว่าฮัชชา
อะไรนะ
ชื่อช่องผมว่าชื่อช่องกระเทยชาครับผม
เอามะนาวไหมเอามะนาวไหมเอามะนาวไหม
ฮะ
พี่ดิวบอกว่าเอาเอามือเอามือใส่ใบไม้แล้วจะขาวนะครับผมลองแล้วนะครับมันดำเหมือนเดิมนะครับพี่ดิวโกหกกันอ่ะ
ขาวมันขาวจริงๆ
ก็พี่ขาวไงทำไมผมเป็นเงี้ย
เออก็แสงดีถามน้องดูพี่ขาวไหมน้อง
น้องพี่ขาวไหมครับ พี่ขาวไหม
พี่ขาวไหม
โอเคเด็กเด็กไม่เคยโกหกนะครับ
สวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
ได้ครับเดินทางปลอดภัยจ้า
บ๊ายบายตัวน้อย
อย่าแกล้งเขา
อยากแกล้งอ่ะ
มันจะได้เหล่ท่อ
เฮ้ย
เขาหล่อไทย
นี่เป็นไงล่ะแฟนผมพี่ตามแฟนผม
ยุ่งกูยุ่งกูยุ่งกู อย่างไก่มีอะไรบ้าง
ฮะ
อย่างไก่
คือเล่นอะไรกันนะเขาโคนอย่างไก่คืออะไรอ่ะ
เล่นเล่นโชว์หน่อยดิ
อ่ะอย่างไก่
อ่ะมึงถามมา
อ่ะอย่างไก่มีอะไรบ้าง
ไก่ย่างไก่ป๊อปไก่มองไก่แม่งกะละครึ่งครึ่งกล้องเป็นไง
พี่รักพี่รัก พี่รักทำไมมันโยกเยกขนาดนี้ ตอนนี้เราอยู่สะพาน
ไปดูมาเดือยักษ์
ไหน
มาเดือยักษ์
อะไรคือมะเดื่อยักษ์เนี่ยนะ ทุกคนครับ แฟนกันมันก็ย่อมจะมีการงอนกันใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะลองแบบไปน้อยใจต่อหน้า คุณมินนี่นะครับมาดูว่าเขาจะรู้สึกยังไงครับตัวเอง
ทำไม
แม่ตัวเองไม่รักเขาอ่ะ
ก็รักดีทำไมก็ถ่ายรูปดอกไม้อยู่
เขางอนตัวเองแล้ว ตัวเองไม่รักเขาอ่ะ
ทำไมอ่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยจะงอนทำไม
งอนไม่ลงแล้วน่ารักขนาดนี้
โอ้มันต้องงอน
เรียกไปตรง
นึกว่าตาตุ่มตวง
หนาวไหม ผมผ้าผมผ้าถ้าหนาวอ่ะ
เอานึกว่าอยากคนกอด
ไม่กอดได้ด้วยเหรอ กอดลง YouTube ได้ด้วยเหรอ
กอดเลย กอดเลย
แรปเลิฟไม่เคยไม่เคย
อะไรอะไรบุ๊กบุ๊กกอดพี่เบบี้หน่อยดิ อุ้ย อุ้ยอิจฉา ถือถือถือขอบ้าง ขอ
ท่านไหนกันท่านไหน
อ่ะ
ตอบตอบตอบ
อะไรกันไม่รู้ เอาพี่ดิวกอดพี่ปาล์มหน่อย
เฮ้ยมีตัดตั้งแต่เปิดแต่กะ
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงที่พักคืนที่สองแล้วนะครับตอนนี้อยู่กับพี่มินนี่นะครับเอ้ยไม่ใช่พี่แล้วเนี่ยเราเป็นแฟนกันแล้วนี่เนาะ <laughs> นี่ครับตั้งกล้องแป๊บคืนนี้เขานอนด้วยกันนะเป็นแฟนกันเขาต้องนอนด้วยกันนะครับ
มันไม่ได้ไม่นอนก็ได้
ไม่นอนไม่ไล่เขานอนที่ไหนอะ
โอ้ยจะบ้าตาย
ดูเป็นแฟนกันเนี่ยพาวบงพอแบงค์เขาก็ใช้ของผม เนี่ยผมมีสามสามสี่อันเขาก็ใช้ของผมก็คิดดู คน
นี่คือเหตุผลอะไร
ไม่ได้เหตุผลอะไรเพราะว่าผมพอรักไง
ผมพอรักไง
พอรักเราถึงให้ยืม
อาซาน
เอาไปเลยเอาไปเลยก็ได้นะเอากลับบ้านไปเลยเอาไปให้แบ่งใครคนอื่นใช้ก็เอาไปเลยเพราะว่าเรารักแล้วเราก็จะให้เธอแบบนี้
มัน
อันนี้กูข้างรักเกินไปหรือเปล่าวะ บรรยากาศดีมาก
เยอะ
สวยมากเลยอะ
เขาอะ
เธออะ
หยุดน่ารักได้ไหมเกาหัวใจฉันทนไม่ไหว
เฮ้ย
ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็จะกินพวกหมูกระทะกันอีกแล้วเมื่อวานก็กินหมูกระทะวันนี้ก็กินหมูกระทะนะครับแต่เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมได้อยู่ใกล้คนที่ผมรักหรือว่าแฟนผมผมก็ดีใจแล้วนะครับ <laughs> กูจะพูดหวานในคลิปไม่ได้นะเว้ย แต่จริงๆคือเราก็เป็นแฟนกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อ่ะอ่ะ
ทุกคนครับผมผมจะมาบอกทุกคนว่าคือจริง ๆ เราก็เป็นแฟนกันอยู่แล้วนะครับ คืนนี้ไม่ได้ปั่นนะไอ้ผมเป็นแฟนกันอยู่แล้วนะครับคบกันหลายเดือนแล้วนะครับ ผมก็จะมาบอกทุกคนคลิปนี้แหละครับ ว่าผมเป็นแฟนกันแล้วเออเออเราเป็นแฟนกันแล้วนะครับ ทุกคนก็ตอนนี้กำลังคบหาดูใจกันใช่ไหม
มาซ่าน
ทุกคนทุกคนไม่เชื่อใช่ไหมล่ะเอ้ยไม่เชื่อดี <laughs> ไม่เชื่อต่อไปสมหน้า โอเค ตอนนี้ขอไปซื้อของมากินก่อนนะครับ
ครับผม
ครับผม ไปซื้อที่ตลาด
ไม่ไป ไม่ไป ไม่ไป
ไป
ไปก็ได้
เออขึ้นรถ โอ้พี่ปาล์มซื้อไปทำอะไรเยอะแยะเนี่ย
คือไปแกล้งมึงไง
คือไปแกล้งมึงไง
ไอ้นี่ด้วย เมนโคตรมืดอ่ะ
เราก็เดินช็อปเพลินไงค่ะ
ครับเพลินเออเขามีแคปชั่นมา ถึงเธอจะกินน้ำมะพร้าว
แต่
แต่เราก็เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผาเผาเผา
มะพร้าวแก้ว
ไปกินหมูกระทะกันดีกว่า ไปกินหมูกระทะกันดีกว่า ว้าว ทุกคนดูครับ พื้นที่พร้อมแล้ว เฮ้ยเงียบๆดิ ตอนนี้พื้นที่พร้อมแล้วนะครับ รอแค่ทุกคนมาอยู่พร้อมกันนะครับ ดูครับ
กินก่อนแล้วนะ โอเค ขอบคุณมาก
<laughs> เราสองคนเดทกันสองคนไหมแบบกินสองคนนะไม่ต้องเหลือให้ใครหรอก หิวก็ออกมากินสิคะ
ครับดูแบนนะครับ
เย็ด
ไง
โหไม่งใส่ของแพงว่ะ
ของก๊อฟไอ้เหี้ยของก๊อฟไอ้เหี้ยของก๊อฟไอ้เหี้ย
ตัวโลกสิบห้า
อุ้ยใส่เสื้อคนดี
แต่มันดูแพงนะ
ตอนนี้ทุกคนพบกันแล้วนะครับ ก็จะกินแล้ว โอเคครับท่านผู้ชม ผมว่าขอตัวไปนอนกับแฟนก่อนนะครับ นี่ครับ นอนเต็นท์เดียวกันกับแฟนนะครับ ไป เข้าเต็นท์เลย
มาซาน
ไปนอนไปนอนครับไปนอน
ไม่ได้เป็นแฟนกันก็นอนด้วยกันไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ไม่จำเป็น
เออนะเข้าไปก่อน หยอกเล่นนะครับท่านผู้ชมคือ ผมขอไปนอนเต็นท์ผมก่อนนะครับ <laughs> คงเป็นแค่ฝันนะครับจะได้นอนกับพี่มีนนะครับขออนุญาตเข้าเต็นท์ก่อนนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ย สบายมาก เอ้ย โอเค คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ช่องลาลาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ